ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปขอนำท่านเข้าสู่บรรยากาศการถ่ายทอดสดคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ 19:15 น.โดยประมาณครับเป็นประจำทุกค่ำคืนวันอาทิตย์ เป็นบรรยากาศการถ่ายทอดสดจากสนามมวยอตก3จังหวัดนนทบุรี วันนี้เราเปิดหัวคู่แรกด้วยมวยพิกัดน้ำหนัก 104 ปอนด์ครับเมื่อเช้ามุมแดงพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตชั่งได้ 104.9 ลดไป 0.9 ส่วนต้นเพชร ช.เรืองรัมย์น้ำเงินชั่งได้ 104.8 ลดไป 0.8 ครับ
ประวัติทางด้านของมุมแดงครับคุณผู้ชมครับ หนุ่มหน้ามนคนอำเภองาวจังหวัดลำปางครับพยัคฆ์จิ๋วกีล่าสปอร์ตสีเสื้อของพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตครับอายุ 18 ปี ตอนนี้ก็ชกมา 65 ครั้งนะครับชนะ 50 แพ้ 10 ครั้งครับเสมอมา 5 ครั้ง 3 ฟอร์มหลังนะครับ ชนะน็อกยก 3 ฉลามเหล็กนะครับลูกวังชมพูครับแล้วก็มาแพ้คะแนนแสงดาวเอราวัณที่ราชดำเนินและล่าสุดครับเอาชนะน็อกเพชรข้อคอนอีมิเนนแอร์มาจากลุมพินีครับ
กับในขณะที่มุมน้ำเงินลูกหลานของพี่น้องชาวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์คือต้นเพชร ช.เรืองรัมย์อายุ 18 ปี ชกมาทั้งหมด65 ครั้งครับหัวหน้าคณะคือคุณนิพนธ์เรืองรัมย์ เทรนเนอร์รณฤทธิ์ศักดิ์สิงห์ขอน3 ครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนลูกซอดลูกโคกแคที่โคราชนครราชสีมา หลังต่อมาชนะคะแนนสิงห์ดำวอปัญญาไวที่จังหวัดบุรีรัมย์ผลงานล่าสุดชนะคะแนนดาวเงินเล็ก สิทธิ์โล่เงินที่สนามมวยลุมพินีครับ
เอาละครับฟอร์มหลังดีทั้งคู่นะครับ ต้องดูพลังกำปั้นของเจ้า พยัคฆ์จิ๋วนะครับต่อยหนักเตะแรงครับ รางวัลยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับผู้สนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นคู่เอกของรายการนี้ก็จะรับเงินรางวัลพิเศษ 5,000 บาทนะครับ จากทางด้านของบริษัทท่อน้ำไทย และก็สจ.ไพฑูรย์จันแจ่มนะครับมอบผู้ชนะน็อกทุกคู่นะครับ 3,000 บาท แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาตั้งแต่ดั้งเดิมนะครับมอบเงินรางวัลผู้ชนะนักคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยแต่ก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับไปเลยครับ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางครับเติมให้อีก 30,000 บาทครับ สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลครับเข็มละ500 บาทนะครับขอบคุณนายห้างวินัยวีระผู้ชงครับและนอกจากนั้นนะครับรางวัลคู่เดือดประจำสัปดาห์ครับร้านสารแหน่ครับโดยสจ.ไพฑูรย์จันแจ่มนะครับมอบดูเดือดคนละ 2,000 บาทแล้วก็เวชภัณฑ์ยาสมุนไพรแก้คูครับมอบเพิ่มเติมให้อีกคนละ 5,000 บาทครับ
กับยังไม่มีคำว่าผิดหวังกับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ทางช่องนาว 26 นี่คือคู่เปิดหัวครับ เอาฝากศึกเกียรติเพชรอีสาน birthday นะเรียกว่าร่วมฉลองวัน birthday ของนายกตุ้ยนายกเกรียงไกรภูมิเหล่าแจ้งครับนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยก็จัดมวยไว้สุดยอดครับยอดขุนพลสรสรินชกกับชาละวันสธนาเพชรพญาเสือสิทธิ์ครูดอยชกกับเพชรมงคลปาวบริการและเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์เจอเหนือศิลาทอนิยมสุขวันที่ 3 เมษายนก็ วันที่ 3 กับที่สนามมวยชั่วคราวเทศบาลตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยก็คืออาจารย์นุกูลสอนสวรรค์ครับ
เอาละครับยกที่หนึ่งครับ กรรมการภูลศักดิ์พึ่งทองนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับแม่รูปร่างนี่ปาดหัวตัวเท่าครับหนุ่มเหนือลำปางครับทางด้านของพยัคฆ์จิ๋วครับเจอกับหนุ่มอีสานครับ ต้นเพชรอายุเท่ากันเป๊ะเลยนะครับอายุ18ปี ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับในช่วงที่นักมวยยังไม่ได้ออกอาวุธอะไรกันมากมายนักนะครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อ PVC ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา โตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแกร่งกระบะอนาคตยางมอเตอร์ไซค์ดีโซนมั่นใจไปได้ไกลกว่าเดิมปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยา LP ตราเสือดาวยาแก้ครูครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบ ผลิตภัณฑ์ไลมอนครับปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านจะหมดไปครับ0817247097น้ำมันเหลืองสมุนไพรเซ็งซิมอิ๋วและยาหม่องน้ำเซ็งซิมอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นโดยคุณหน่วยทงกกน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจิ๊ดจ๊าดโดนใจโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์3ภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป.6
กับเกมชิงเหลี่ยมชิงจังหวะดูใจวัดระยะกันครับ มวยขวาเหมือนกัน พยัคฆ์จิ๋วกีล่าสปอร์ต มวยจากทางลำปางครับมุมแดงน้ำเงินจากบุรีรัมย์ ปอเรืองรำกับชอเรืองรำนี่คนละค่ายกันแล้วครับ เดี๋ยวหลายคนเข้าใจผิดครับว่าเขียนผิดหรือว่าอ่านผิดหรือเปล่าปอเรืองรำก็คือปอเรืองรำครับชอเรืองรำก็คือค่ายชอเรืองรำครับชอเรืองรำก็มีคุณนิพนธ์เรืองรำเป็นหัวหน้าคณะครับ
เก่งหมัดขวาแน่นทีเดียวนะครับทางด้านของต้นเพชร พยัคฆ์จิ๋วก็ถีบทำลายจังหวะไว้ครับ สังเกตที่สีผิวอะครับ
ครับขอย้ำยืนยันศึกเกียรติเพชรอีสานวัน birthday ร่วมฉลองวันเกิดนายกตุ้ยนายกเกรียงไกรภูมิเหล่าแจ้งนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย วันที่ 4 ครับ 4 เมษายนก็คือพรุ่งนี้ครับ วันนี้วันที่ 3 พรุ่งนี้วันที่ 4 ครับ มีรายการมวยที่สนามมวยเทศบาลตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับไปดูไปชมกันเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์กับเหนือศิลาทอนิยมสุขเป็นคู่เอกครับ
เพชรมหาชนนี่เพิ่งจะเอาชนะรุ่งราวีนายกเอท่าสารามาอย่างสวยสดงดงามนะครับเพราะฉะนั้นแฟนๆตามเชียร์ได้เลย
ครับ ไปบ้านเขาเองด้วยครับเพชรมหาชนนี่ กาฬสินธุ์เมืองน้ำดำพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ฮะ ไปร่วม happy birthday กับนายกตุ้ยครับเกรียงไกรภูมิเหล่าแจ้ง
หมดยกที่หนึ่งครับพักก่อนครู่เดียวครับ
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้วที่ พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน เมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง DCS หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ต ต้อง Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่
ยาเกล็กคูปรับปรุงสูตรยาให้บำรุงร่างกายแบบองค์รวม และช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม นึกถึงยาสมุนไพรบำรุงร่างกายต้องยาเกร็กคูเท่านั้น
กลับมาครับคุณผู้ชมครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ครับจากสนามมวยจิตเมืองนนท์อตก3นนทบุรีครับแฟนๆหมัดมวยที่ตีบัตรตีตั๋วเข้ามาชมก็จะได้รับลุ้นเสื้อนะครับ อย่างที่พิธีกรใส่อยู่นะครับสัปดาห์ละ10ตัวด้วยกันนะครับเป็นเสื้อ Unlimited Edition นะครับไม่มีวางขายตามท้องตลาดอยากได้ต้องมาดูมวยที่นี่ครับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่
ครับแล้ววันอังคารที่ 5 เมษายนก็ไปให้กำลังใจศึก RL Line กันหน่อยครับที่สนามมวยลุมพินีต้อนรับสงกรานต์ครับก่อนจะไปเที่ยวสงกรานต์มาชมมวย RL Line 5 เมษายนนี้ฉลามพรัญชัยเจอกับหยาดฟ้า RL Line เสือคิมสิทธิ์สอทอแต๋วปะทะกับตรินทองหรือเจ้าคิงเกียรติเจริญชัยคนเดียวกัน10แสนสอแสนแก้วเจอฟ้าสถานนำแสงก่อสร้างในเงินลูกเจ้าแม่สายวารีเจอกับเพชรนรินทร์ปอเปโก้พร้อมมวยดีเต็มรายการ 5 เมษายนนี้ครับลุมพินีกับ RL Line ครับ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์จากบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดยากระใสเส้นตราโคทีมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายครับโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชบ้านไผ่ขอนแก่นเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกชุดกีฬากีฬาสจสมคิดมากวงสจไพฑูรย์จันแจ่มร้านสารแหน่5แยกปากเกร็ดอาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีไพเราะร้านโอเค20ช็อปทุกอย่าง20 บาทเปิดรับแฟรนไชส์ทั่วประเทศติดต่อไปที่คุณเบนซ์0991514556
ครับยกที่สองพยัคฆ์จิ๋วมวยลำปางครับทีมงานพ่อเลี้ยงคำจันทร์ซาวคำเฉด มวยทางเหนือนี่กีฬาสปอร์ตครับให้การสนับสนุน แล้วก็ทำท่าจะดีวันดีคืนด้วยครับชั่วโมงนี้ของกีฬาสปอร์ต ยังเป็นห่วงอยู่ก็คนเดียวนะเจ้าเพชรทุ่งยังครับ
ครับ แต่ตั้งแต่แพ้ก็หายไปเลยนะครับ
ครับยังไม่หายนะมีรายการขึ้นชกอยู่นะ
ก็รอติดตามผลงานของเขาเจอกับประกายเพชรเล็กอีมิเนนแอร์นะครับศึกอีมิเนนแอร์ครับอังคารที่
โอ้โหเจอตัวนี้ด้วยทีนี้ครับ
12 เมษายนครับที่ลุมพินีเดี๋ยวรายการโปรแกรมเราจะมาบอกกล่าวเล่าแจ้งกันครับ
ครับชิงจังหวะสาดแข้งครับ พยัคฆ์จิ๋วกระแทกหมัดซ้ายโดน โอ้โหจังหวะสวนกลับของทางด้านต้นเพชรสวนกลับไวเหมือนกันครับ ซ้ายหน้าเตะไวจริงๆอยู่ที่ความไวสายตา ต้องสร้างจังหวะในการโอ้โหนี่ครับเบิ้ลแข้งขวาไป2 ดอกครับพยัคฆ์จิ๋ว ล็อกคอแน่นเลยล็อกคอไว้ก่อน ล็อกเตะว่ายังไม่ตี นี่ขวางกันไว้จะกระทุ้งเข่ายัดไส้
เจอยัดคืนครับ แม่แข้งซ้ายปลายเท้าครับต้นเพชรยังเปิดเกมเข้าหาครับ
ยกสองแล้วแต่ว่าเกมยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกคู่ขี้สูสี เป็นมวยคุณภาพที่โปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรครับนำมารังสรรค์เป็นคู่แรกครับของคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ของเรา
ก็ยังไม่เคยผิดหวังเลยนะครับตั้งแต่เราเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ
ยังยิ่งจัดยิ่งแรงครับ ขาจรขาภูทรขานครบาล มากันเพียบครับ โอ้ยเตะขวาเสียงดังถึงผู้บรรยายเลยครับ พยัคฆ์จิ๋ว
ขวาสวยมากนะครับเต็มชายโครงนะครับครึ่งชายโครงครึ่งพุงว่างั้นเถอะ ต้นเพชรนี่โดนแล้วนะครับต้องขยับเข้าหา
โอ้นี่ดาวรุ่งทางเหนือเจอดาวรุ่งทางอีสานครับ
น่าสนใจแล้วครับ ยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวทีแห่งไหนก็แล้วแต่ครับ แข้งขวาครับต้นเพชร เสียบซ้ายสวยครับพยัคฆ์จิ๋ว
เริ่มโดนแล้วครับอาวุธเริ่มได้แล้วฮะเกมยาวหนังชีวิตแน่แบบนี้ ซ้ายหน้าเอา ผ่านไปครับ2 ยกเริ่มเห็นแล้วครับอาวุธพักก่อนครับ
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง DCS หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ต ต้อง Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่
ยาดมเชงเชงเป็นยาแผนโบราณใช้ดมใช้ทา ยาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ยาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัด ผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีนเตอร์ไพรส์จำกัด
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะ ถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ผมต้องการกาแฟเพื่อชาร์จพลังความสดชื่น ผมเลือก Pond's Men Energy Charge Foam เพราะมีสารสกัดกาแฟ ไม่ใช่แค่ดูกระจ่างใส แต่ยังปลุกผิวดูสดชื่นเต็มพลัง แล้วทำไมคุณยังจะเลือกแค่ความกระจ่างใส ลองหรือยัง Pond's Men Energy Charge
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
ดูภาพช้าๆกันหน่อยครับยกที่2เกิดอะไรขึ้นบ้าง ยังสาดอาวุธยาวๆกันอยู่ครับแข้งซ้ายของต้นเพชรขวาคืนของพยัคฆ์จิ๋วครับ เนี่ยครับขวาเปรี้ยงเข้าให้ครับ แล้วก็กระทุ้งยัดไส้ไม่โดนครับขอบคุณเพิ่มเติมนะครับสำหรับทางด้านของซาร่าแอนตาซินทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ยาหมองเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคามบุตรติดอยู่ข้างขวดอุปกรณ์มวยท็อปคิงบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด 3K Active Hybrid Battery แบตติดรถที่ทำให้ชีวิตไม่ติดขัด ก็ง่ายๆก็คือวันที่5นี่ก็ไปดูศึก RLI ที่ลุมพินีก่อนนะครับแล้วก็พอเช้าวันที่6ครับตีตั๋วไปเชียงใหม่เลยครับไปที่ค่ายกาวิระเชียงใหม่ครับไปดูมวยดีๆกันบนเวทีของเราครับยกที่3นะครับเกมเริ่มที่จะเดือดมากยิ่งขึ้น
ครับ ดูมวยเสร็จก็ไม่ต้องไปไหนนะอยู่เชียงใหม่ต่อเลยคุณป๋อง เทศกาลมหาสงกรานต์ปี 59สับศอกครับพยัคฆ์จิ๋ว โอ้เสียงดังเพี้ยเลยแต่ว่ายังไม่แตกเอาอีกทีหนึ่ง โอ้โหศอกยังไม่ฉมังครับเอาอีกครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแอนตาซินรอแจก แตกได้แตกไปเลยอ้าว
เป็นค่าสวัสดิการรักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทครับแอนตาซิน ไทยนครพัฒนานี่ครับ ในห้างวินัยวีระพุทธชง เปิดเกมเดินต้นเพชร มีทั้งศอกตั้งมีทั้งศอกขวาน เอาเจาะยางเจาะยางครับต้นเพชรเจาะยางซ้ายของพยัคฆ์จิ๋ว
อย่าสะดุ้งให้เห็น ซ้ายนะครับเอาแข้งที่โดนจอดนี่แหละหวดเข้าไปครับแม่ พับในอีกขาหนึ่งครับ แข้งขวาครับป๊าบเข้าให้ครับ
โอ้ย โอ้โหทันกันครับ ประกบได้สุดยอดครับคู่นี้ปรมาจารย์เดียเกียรติเพชรของเรา นี่ฮะ ดาวรุ่งเหนือกับดาวรุ่งอีสาน หัวใจใครจะใหญ่กว่าตับโดนต่อโดนดอกต่อดอกอย่างนี้คุณป๋อง
ย้ำไปที่เดิมครับแต่ว่าขึ้นบนเลยครับทางด้านของพยัคฆ์จิ๋ว ต้นเพชรอ้าวเจอศอกขวาของพยัคฆ์จิ๋วครับบวกหมัดกระทุ้งเข่าซ้ายยัดไส้มาครับเสียบซ้ายคืนแข้งซ้ายเติมเข้าให้เกี่ยวและพับในครับเจอขวาโต้
โอ้โหนี่เป็นภาษาอีสานบ้านเราก็บอกว่าแซบแซบจิตจัดโดนใจแล้วคุณป๋องคู่นี้ โอ้โหดูครับแปลบแปลบแปลบเลยครับ ต่อยหมัด ดูฮะจะเอาอะไรพยัคฆ์จิ๋วกระทุงด้วยเข่า ทุงคาไว้ก่อนสอบด้วยศอก
ศอกขวาไม่ถึงนะครับต้นเพชร เดินเข้าหาครับ เกมเดือดแน่นอนแล้วครับแบบนี้ครับมาครับเจาะยางอีกแล้วครับ
เอา พับในเอาคืนเหมือนกันครับ โอ้ที่หลังดังกว่า
ถีบซ้ายไปครับมาแล้วครับสับไปที่เดิมครับสับไปที่เดิมครับ
โอ้ โดนหน้าแข้งแล้วทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับพยัคฆ์จิ๋ว อย่าออกอาการครับเป็นมวยอย่าออกอาการต้องเก็บอาการไว้ให้ดี
โอ้ขึ้นก้านคอเลยครับเอาละครับคนหนึ่งบนคนหนึ่งล่างชอบแบบไหนครับชอบบนหรือชอบล่าง
โอ้ เอา ต้นเพชรพยายามสับข้อศอกขึ้นโอ้โห
พอก่อนพอก่อน พักครู่เดียวครับ
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
อ๋อไม่ได้การแล้วที่ พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง DCS หนึบเร้าใจ สไตล์สปอร์ต ต้อง Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่
ศึกสวรรค์สร้างบัวเกียรติเพชรบัวขุยนกปากห่างศุกร์ที่ 8 เมษายนนี้จังหวัดขอนแก่นจัดโดยบุญธรรมสุดชาอำนาจสุดชาอนุชาพรหมชวีและชุ้น เกียรติเพชรสนับสนุนคู่มวยวันมีโชคดวลข้าวหอมชนะมารทิมยอดเพชรแสนเก่งแลกเข่าก้องเกียรติ1 ล้านเล็กแตกหักกลางปีน้อยวันฉลองตัดเดือดจอมโหดศึกสวรรค์สร้างบัวเกียรติเพชรบัวปุ๋ยนกปากห่างศุกร์ที่ 8 เมษายนนี้สนามข้างโรงเรียนมัญจาคีรีอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นสุดยอดมวยมันที่แฟนมวยต้องดู
กลับมาครับคุณผู้ชมครับดูกันครับช้าๆชัดๆศอกจามเข้าให้แข้งแลกกันไป แล้วกระทุ้งซ้ายพยัคฆ์จิ๋วแต่ว่าเจอศอกขวาของต้นเพชร มึงทีกูทีแล้วครับตอนนี้
เอาละครับวันที่ 6 ที่เชียงใหม่เราไปที่ อีสานบ้างครับวันศุกร์ที่ 8 เมษายนศึกสวรรค์สร้างบวกเกียรติเพชรเจ็ดสีโดยทางด้านเสี่ยบุญธรรมสุดชานะครับทางด้านคุณอำนาจสุดชาคุณอนุชาพรหมชวีดาบตำรวจอภิชาตินวเศรษฐ์ รวมพลังจัดนัดบิ๊กไฟครับร่วมกับโปรโมเตอร์ชุ้น เกียรติเพชรสวรรค์สร้างบวกเกียรติเพชรเจ็ดสีปะทะคอนเสิร์ตกระแตอาสยามครับมิสเตอร์ป๋อง
ว้าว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 
โอ้โห ข้างสนามมวย สนามมวยอยู่ข้าง สนามมวยชั่วคราวครับโรงเรียนมัญจาศึกษาอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นสุดยอดครับจอมโหดเจอวันฉลองแสนเก่งกีฬาสปอร์ตเจอก้องเกียรติทอพราน49เพชรสำโรงสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์เดิมพัน 300,000 บาทกับกุมารเงินลูกมะขามหวานชนะมารกับยอดเพชรวันมีโชคภูหงทองกับข้าวหอมสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์ครับ
และที่สำคัญนะครับเสี่ยบุญธรรมสุดชาแจกครับทอง8เส้นหางบัตรหางตั๋วอย่าทิ้ง
โอ้โห เอา ไปดูมวยรายการนี้โชคดีเผลอๆได้ทองคล้องคอกลับบ้านด้วย8 เมษายนครับที่มัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นยกที่4แล้ว
แต่บนเวทีน่าจะได้เลือด น่าจะได้เลือดสับกันบ่อยเหลือเกิน
ดูแตกหรือยังคุณป๋อง
ยังใกล้ละใกล้ละอ้าวเข่ามาคืนด้วยเข่าเสียบซ้าย
แอนเตอร์ซินรอให้อยู่ แตกหรือยังหนังเหนียวอยู่ทั้งคู่เลยสุดยอดมา คุณทีผมที ดอกต่อดอกทีต่อทีปึ้งเข้าไปครับวงในกระทุ้งเข้าไปครับพยัคฆ์จิ๋ว ต้นเพชรเบียดสับศอก ทั่วทุงเข้ามาคนละที อยู่ที่หัวใจแล้วอย่างนี้ฮะ
เอาละครับเอาละครับใครแทงเจ็บกว่ากันครับเข่าเจอเข่าเสียบซ้ายมาครับพยัคฆ์จิ๋วซ้าย แม่เจอขวาของต้นเพชรพยัคฆ์จิ๋วไปขวาต้นเพชรซ้ายครับ ซ้ายของพยัคฆ์จิ๋ว
ออกอาวุธกันไม่มีหยุดเลย นักมวยต่อยกันมันเหลือเกินคุณป๋องโฆษกก็ต้องบรรยายให้มันตามไปด้วยฮะ
ซ้ายไป ซ้ายไปเอาเจอถีบ ต้นเพชรเดินครับเจองัดศอกซ้ายครับ พยายามเดินชนขวาแม่ไปเจอศอกเอามาเจอเข่าซ้ายก่อนครับ
โอ้โห เข่าจากเมืองลำปางเมืองรถม้า โอ้ชั่วโมงนี้กีฬาสปอร์ต ตอนนี้ก็เหนือเพชรก็ชนะไปแล้วครับ ตอนนี้พยัคฆ์จิ๋ว จะกำชัยได้อีกคนหรือเปล่าทีมสกัดเอาไว้ อะไรก็ไม่แน่นอนครับมวยไทยไก่เดือย
เอาละครับยังเดินต่อครับต้นเพชร ต้นเพชรเดินครับแม่ยังงุ่มง่ามงุ่มง่ามไม่ได้ครับพยัคฆ์จิ๋วเลือกออกครับเนี่ยครับกระทุ้งซ้ายอีกแล้วครับยัดไส้เข้าไปครับ พยายามจะปัดขาก็ไม่ถึงอีกขาสั้น
เริ่มช้าลงไปครับทีบนี่ ต้องคิดไวทำไวหน่อยฮะต้นเพชรให้ไวกว่านี้ไม่ช้าโดนเข่าไปหลายเม็ดแล้ว
ต้องหาจุดเปลี่ยนของเกมแล้วครับตอนนี้เนี่ยครับโดนขวางโดนขาไว้แทงโต้ไม่ได้ครับกรรมการพูนศักดิ์พึ่งทองครับแยกออกมาครับ
โอ้ นี่ฮะมีทั้งบนมีทั้งล่าง บนก็คือศอกล่างก็คือเข่ากระทุ้งนะ เข่ากระทุ้งของพยัคฆ์จิ๋วฮะ นี่ฮะเป็นความสามารถเฉพาะตัวโอ้ย น้ำกระจายไม่ยอมแตกคุณบอก
ยังครับยังเหนียวอยู่ทั้งคู่โอ้โหจังหวะแทงเขานะครับ ขาหลักเหลืออยู่ขาเดียวครับ
ขอจะจะสักดอกหนึ่งนะต้นเพชรบอกว่า ฟันศอกจะจะสักครั้ง เอา ยังไม่จบครับยก5รออยู่อีกยกหนึ่งพักก่อนครับ
สปอร์ตทุกองศา Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่หนึบขึ้นอีกขั้นด้วยนวัตกรรมช่วงล่าง DCS หนึบเร้าใจสไตล์สปอร์ตต้อง Hilux Revo TRD Sportivo ใหม่
ตอนที่เอเลี่ยนโผล่มาตกใจเลย
เวอร์ไปปะ
ชีวิตนี้เธอเคยกลัวอะไรบ้างปะ
กลัวเธอไง
เฮ้ยแบตหมด
คุณรู้ไหมทำไมแบตถึงหมดไวลองนึกดูดิ
สองแล้วรอบ4 ทุ่ม
ก็นี่ไง นี่อีก นี่ก็ด้วย ชัดไหมถ้าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่ได้ใช้ 3K Active Hybrid ชาร์จ หรือใช้ไฟหนักขนาดไหนก็หายห่วง ครั้งหน้าก็อย่าลืม 3K Active Hybrid Battery
ปวดท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ท้องเสีย ขับลม แน่นท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กลิ่นหอมเย็นมีติดบ้านไว้ ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล
ตามต่อครับคุณผู้ชมครับดูภาพช้าครับศอกขวาของพยัคฆ์จิ๋ว ศอกขวาคืนครับแล้วก็จากนั้นครับบรรเลงเพลงเข่า พยายามกัดฟันตู้ครับต้นเพชรแต่ว่าแม่พยัคฆ์จิ๋วเลือกออกครับทั้งขวาทั้งซ้ายทำได้สวยๆครับ มีอัดฉีดทางด้านของน้ำเงินนะครับ3กำปั้น
เราต้องยอมรับว่าคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่ของเรานี่ชั่วโมงนี้ครับ ถ้าเป็นสินค้าก็อยู่บนห้างแล้วครับคุณป๋องเสมอต้นเสมอปลายในเรื่องของคุณภาพครับ
มวยเบียดคู่ขี้สูสีทุกๆสัปดาห์ครับ
ครับโดยเฉพาะทีมกรรมการผู้ตัดสินตอนนี้ได้รับแรงเชียร์จากมิตรรักแฟนมวยทั่วฟ้าแดนสยามเลยทีเดียวครับทีมของกรรมการพิจิตรพรหมคง หน้าเสือไม่มีสีเสื้อไม่เกี่ยวนี่วลีตรงนี้ครับยังคงนำมาใช้ครับและกรรมการชุดนี้ครับวันที่ 6 เมษายนนี้ที่สนามมวยเดชานุเคราะห์จังหวัดเชียงใหม่กรรมการชุดพิจิตรพรหมคงจะเดินทางไปทำหน้าที่เป็นกรรมการผู้ตัดสินที่นั่นด้วยครับ 6 เมษายนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เดินเร็วขึ้นแล้วครับต้นเพชร เสียบซ้ายครับเจอเข่าซ้ายโต้แม่แกต้องมีหมัดมาเสริมด้วยนะครับ ดันครับดันครับโป้พลิกเหลี่ยมมาแทงเข่าซ้ายครับพยัคฆ์จิ๋ว ต้นเพชรเดินเร็วครับเข่าขวาเข่าซ้ายซ้ายแต่ไม่ได้ว่าไปเกี่ยวเชือกครับไปเกี่ยวเชือกไปโหนเชือกครับ
กรรมการก็ต้องบอกแล้วก็ว่าห้ามโหนเชือกไม่เอา นี่ครับไม่โหนเชือกก็ได้ฮะใช้จังหวะหักพวงมาลัยสวยงามครับ โอ้เกมบูก็ได้เกมตุ๋นก็ดีครับทางด้านพยัคฆ์จิ๋วคนนี้ครับ
โอ้ตั้งขาแล้วก็กระทุ้งไปครับ ยัดสวยๆหลายครั้งเลยครับพยัคฆ์จิ๋วครับ
อึดอัดเลยต้นเพชร ต้นเพชรก็ ต้องเหลือหมัดกับศอกอย่างเดียวแล้วครับอย่างนี้ เพราะนี่มันยกสุดท้ายแล้วครับ
เนี่ยครับแกยังไปงุ่มง่ามจะไปปล้ำฟัดตีครับคือเข่านะแพ้เข้ามา4 ยกนะครับ ยกนี้ยังไงครับ
เอา
เวลาน้อยนะครับเวลาน้อยครับอาวุธอย่างอื่นต้องมาเสริม
ต้องเร่งเข้าไปครับ ถ้าคล้องได้แล้วตีจ่าๆเน้นเน้นเนื้อสัก 2-3 เม็ดนี่ โอ้แต่ว่าพยัคฆ์จิ๋วไม่ให้จับไม่ปะทะด้วยฮะ นี่คอยกันคอยขวาง โอ้โห
เอาละครับเสียบซ้ายมายาวๆนะครับแต่ว่าเจอซ้ายโต้ของพยัคฆ์จิ๋วเช่นเดียวกันครับ ยังไม่ท้อครับท้อเอาไว้ให้ลิงถือ ชนชนแม่จะปัดขาเขาไม่ได้อีก
มีโอกาสเจอกันได้สักครั้งนะครับคู่นี้ ทางด้านต้นเพชรสงสัยจะลืมหมัดลืมศอกแล้วครับ
ไม่หาจุดเปลี่ยนของเกมครับ แหมเคยแทงเข่าก็จะไปแทงเข่าเขาอยู่
ครับนี่
วันยังค่ำมันก็ไม่ได้นะครับคือ มันต้องมีอาวุธหลากหลายครับ
คือนักมวยบางทีหูอื้อคุณป๋องนึกไม่ออก โดยความรีบร้อนแหละครับบางทีคิดไม่ทันว่าต้องใช้อะไรสถานการณ์อย่างนี้ครับ
ดูครับไม่ต่อยไม่ต่อยไม่ฟันศอก
นี่ฮะแกนึกไม่ออกครับ มีคือตั้งใจว่าจะเดินไปลุยจับคอเสียบเข่าอย่างเดียวถ้ามองมาทางมุมพี่เลี้ยงก็จะเห็นว่าพี่เลี้ยงชูกำปั้นขึ้น ชูกำปั้นขึ้นนี่หมายความว่าต่อยหมัดแล้วครับต่อยหมัดอย่างเดียว นี่ฮะแต่นักมวยหูอื้อครับไม่ได้ยินครับ
ชูกำปั้นขึ้นไม่ใช่ว่าลงมาแล้วโดนกำปั้นนะครับ <laughs> ต้องต่อยครับต่อยไหมต้นเพชรต่อยไหม
ก็ ครับ
ยังอยากจะตีเข่านู่นละน้องเอ้ยหลังสงกรานต์ ถึงจะชนะ
ก็ถือว่านี่โอ
ต้องมาแล้วครับต้องมาแล้วครับต้องมาแล้วครับไม่มาไม่ได้แล้วครับ
้
ไม่มาก็ไม่ทัน
สงสัยแกไม่ชอบต่อยหมัดครับ ต่อยได้ทีเดียวคู่ต่อสู้หงายเงิบก็มาจับคอทีเขาจบแล้วครับยกสุดท้าย เปิดหัวคู่แรกก็สนุกเร้าใจครับ เกมมาเบียดมาจากเอายกท้ายๆนี่แหละครับ ก็ถือว่าถูกอกถูกใจพี่น้องแฟนมวยในสนามและพี่น้องแฟนมวยหน้าจอนาว26ครับ
เต็มที่แล้วครับกรรมการพูนศักดิ์พึ่งทองนะครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือไปที่ พยัคฆ์จิ๋วนะครับ